ก่อนอื่นเลย โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกคน
พอเลยเลย
ก่อนอื่น
นี่พอแล้วโอไม่ใช่ตุ้ย กินอะไรกันนานๆแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดหน่อยฮะอ่ะ วันนี้ก็มีอะไรที่แบบว่าทำให้ตุ้ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขนลุกได้ตลอดเวลาเนี่ยขนลุกอีกแล้ว
ไม่ได้ปวดขี้ แม่พูดปวดขี้กินอะไรนะ บีทาเก้นมาแล้ว
วันหลังกินจะไม่เอาให้เห็น ไม่ได้เลิกนะวันนี้ก็ขอบคุณพี่โอด้วยนะฮะผมถือว่าพี่โอก็เป็นพี่ชายผมคนหนึ่งผมอะเป็นลูกคนเดียวมาตลอดตั้งแต่อายุหนึ่งขวบลืมตาดูโลกจนถึงอายุยี่สิบห้าจนถึงณบัดนี้ก็ ไม่เคยมีพี่มีน้องวันหนึ่งมาเจอผู้ชายหนึ่งใครก็ไม่รู้มารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมารู้เรื่องคอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างจนณวันนี้ก็เป็นปีที่สองที่เราได้รู้จักกันพร้อมๆกันทุกคนผมก็ถือว่า พี่ก็เป็นพี่คนหนึ่งเหมือนกับทุกๆคนที่เป็นญาติพี่น้องผมพี่น้องแม่ป้าตายายทุกคนทุกสิ่งอย่าง ขอบคุณพี่โอครับ
ก่อนจะลงไปครับผมก็ขอ ขอ อวยพรน้องคนนี้ของผมสักสักสองนาที
โอเคฮะ
นานไปป่ะนานไปป่ะ ครับเอาสั้นๆสั้นๆครับ เอาโอเคฮะสั้นๆสั้นๆก็ เออมันมันเร็วนะฮะปีที่แล้วเนี่ยผมยังยังจำได้เลยยังยังอวยพรน้องอยู่ที่สลิมฟลิก คือมันเป็นร้านสลิมพี่แต่โซนฟลิก
พี่โอ
ครับ ครับผมก็ มันมันเร็วนะปีหนึ่งผ่านไปแล้วแต่ก็ เห็นเห็นพี่ๆแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังรักน้องผมเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็รู้สึกรู้สึกตื้นตันครับรู้สึกดีใจ ก็ยังไงก็อยากให้พี่ๆแม่ๆก็ยังคงรักน้องผมอย่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็ เอ่อก็ขออวยพรให้ตุ้ยเอ่อมีความสุขมากกับทุกๆวัน แล้วก็มีอนาคตที่สดใส พี่ก็จะเป็นพี่ที่ดี คงคงจะดีนะฮะต่อไปคงจะดี
เฮ้ย
คิดว่าดีคิดว่าดี
ยังไม่มีใครว่าพี่เลยนะเว้ย
คิดว่าดีคิดว่าดี
ใครว่าพี่โอวะเมื่อกี้ ฮะ แม่
ฮะ ก็ จะจะจะนำพาน้องจะเอ่อ ให้น้องก้าวต่อไป อย่างอย่างที่ทุกๆท่านต้องต้องการครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โอนะครับขอบคุณพี่